สวัสดีครับ วันนี้ของที่บ้านที่อาจมีราคานำเหรียญวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งรุ่นมาให้พี่ๆรับชมกันนะครับ รุ่นที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้ก็จัดว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ในสายที่นิยมสะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับเหรียญรุ่นนี้ที่นำให้ชมเรียกว่ารุ่นสร้างศาลานะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล่อง นะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ นะครับ กล่องจะบอกไว้ว่า สองสี่แปดสอง อายุยืนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ เหรียญที่ระลึกรุ่นสร้างศาลานะครับ วัดทานทหารหรือวัดห้วยด้วนนะครับ ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ กล่องก็จะบอกระบุพศไว้ชัดเจน ก็เหรียญที่นำให้ชมนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ปี สองสี่แปดสอง ต้องบอกก่อนว่า รุ่นสร้างศาลาปี หกหนึ่ง นะครับ เหรียญมีด้วยกันทั้งหมด สร้างขึ้นมาสองพิมพ์นะครับ พิมพ์แรกก็คือพิมพ์เหรียญที่ระลึก สองสี่แปดสอง องค์ที่ผมถืออยู่ในคลิปเนี่ยนะครับ แล้วอีกหนึ่งพิมพ์ก็คือพิมพ์อายุยืนนะครับ องค์ที่นำให้พี่ๆชมในวันนี้นะครับ ก็จัดอยู่ใน โซนธรรมดานะครับ เนื้อธรรมดาเป็นเนื้อทองสัตตะ จัดสร้าง สองพันสองร้อยสามสิบสอง เหรียญ ตามที่ผมไปดูค้นหาใบรายการนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูลักษณะของเหรียญ เบื้องต้นแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยการจัดสร้างเนี่ย พิมพ์ สองสี่แปดสอง เป็นเหรียญที่สร้างคล้ายๆ เหรียญของหลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะครับ แห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็น หลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเดิมท่านโด่งดังมากนะครับ วัตถุมงคลเนี่ยก็ได้รับความนิยมทั่วประเทศนะครับ และมีราคาสูง เหรียญในพิมพ์นี้ก็จัดสร้างคล้ายๆเหรียญของ หลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ เลยเรียกกันว่าพิมพ์สองสี่แปดสอง เรียกกันว่าเป็นเหรียญสืบสานตำนานนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิม โดยลักษณะเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ อันนี้จะเป็นห่วงตันนะครับ ตรงกลางก็เป็นองค์หลวงพ่อพัฒน์นะครับนะครับ พิมพ์เต็มองค์นะครับ เหมือนนั่งสมาธิอยู่ แล้วก็ จะมีชื่อบอกนะครับ พระครูนิวิตนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะครับ ด้านนี้จะบอกว่าพระครูนิวิตหลวงพ่อพัฒน์แล้วนั่ง บนอาสนะที่เป็นบัวคว่ำบัวหงายนะครับ หรือเหรียญสองสี่แปดสองของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเราก็เรียกกันว่าเหรียญแปดสองหรือเหรียญบัวคว่ำบัวหงาย เพราะว่าอาสนะแกะพิมพ์เป็นลักษณะบัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วจะบอกอายุเนี่ยครับเก้าสิบหกนะครับเก้าสิบหกรอบ อ่าแล้วก็จะเป็น อ่าเนี่ยครับปุญญากรนะครับ ด้านบนก็จะเป็นยันอักขระนะครับ องค์ที่ผมนำมาให้ชมอันนี้จะตอกโค้ดพิเศษนะครับ ถ้าถ้าดูแล้วน่าจะเป็นโค้ด เรียกว่าเป็นยันนะโมพุทธายะนะครับตรงนี้หนึ่งที่แล้วตรงนี้ ก็มีตอกนะครับ น่าจะเป็นอ่าลักษณะเป็นตัวมะนะครับอันนี้ นะครับเป็นเหรียญที่ รูปแบบเหมาะสมเป็นเหรียญที่สวยแล้วก็เข้มขลังนะครับตาม เหรียญสองสี่แปดสองของหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้คือด้านหน้าเดี๋ยวมาให้พี่ๆชมด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับแล้วจะมีบอกไว้ว่า สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังนะครับ เป็นยันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นนะโมพุทธายะแล้วก็เป็น เหมือนยันปิดตานะครับ วัดห้วยด้วนพศสองห้าหกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกจันนะครับแกะเป็นดอกจัน อ่าตรงนี้บริเวณนี้ตำแหน่งนี้ตอกโค้ดศาลานะครับเหรียญนี้ องค์นี้หมายเลขสองหนึ่งแปดเจ็ดนะครับขออนุญาตซูมอ่าสองหนึ่งแปดเจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิด อ่าเลขที่ลงท้ายด้วยด้วยเจ็ดหรืออ่าเจ็ดหรือเก้าอะไรนะครับจะตอกโค้ดพิเศษนะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จัดเป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยม แล้วก็ ผู้คนเนี่ยสอหาสะสมกันนะครับแล้วก็มีราคาในการสะสมเนี่ยในสายของหลวงพ่อเนี่ยอย่างเนื้อที่นำให้พี่ๆชมเป็นโค้ดพิเศษก็อยู่ที่ หลักประมาณพันต้นๆนะครับพันกว่าบาทสภาพสวยๆแต่ถ้าผ่านการ ใช้หรือ เหรียญ ถูกสัมผัสมามากๆก็อาจจะ ราคาลดหลั่นกันไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้ออื่นๆเนี่ย เนื้อล่างๆก็ก็หลักร้อยกลางๆถึงปลายๆนะครับก็มีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเนื้อพระองค์หมายเลขพระแล้วก็ผู้บูชาแล้วก็ผู้เช่าบูชาเป็นสำคัญ ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย ทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับล้วนแต่ประสบการณ์ มีมากทุกรุ่นนะครับ วันนี้ก็นำมาทำเป็นคลิปแนะนำพี่ๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถ้าพี่ๆท่านใดเนี่ย เจอหรือชอบในรูปแบบพิมพ์นี้ก็สามารถเช่าบูชาเก็บไว้ได้นะครับเพราะว่า หนึ่งก็คือ เก็บไว้บูชาของใช้เนี่ยก็ พุทธคุณดีครับสอง อนาคตมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะขยับขึ้นไปได้อีกนะครับตามความต้องการของลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้ที่ศรัทธาในหลวงพ่อนะครับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศมีมากนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าได้วัตถุมงคลของสะสมใหม่ๆเข้ามาก็จะนำมาทำเป็นคลิปให้รับชมกันอีกขอบคุณนะครับสวัสดีครับ